ลืมบอกเรื่องนี้ไป เออพระ ช่วยดูด้วยนะ ว่าหนังสือนี้ จะแจกพระแจกโยม แต่โยม ใดอยากจะทำบุญช่วยค่าพิมพ์ ก็ตามอัธยาศัย นะฮะ ถ้าทำมาก โยมไปที่ประชาสัมพันธ์ ทำบุญเขาจะได้ออกใบเสร็จ นะถ้าทำน้อย ตามกำลังตามกำลังนะ โยมก็หยอดตู้ก็ได้ นะถ้าทำเป็น หลายร้อยและเป็นพันขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่ ไปจ่ายที่โน่นเขาจะได้ออกใบเสร็จให้ แต่ถ้าเป็นรายย่อย ก็ใส่ตู้ก็ได้ อันนี้จะแจกพระเอามาแจก นะเอามาแจกโยม อันนี้เป็นคำอธิบายชี้แจงการเจริญ ภาวนาตามแนวสติปัฏฐานสี่ ถึงธรรมกายถึงพระนิพพาน เงื่อนไขต่างๆในการปฏิบัติธรรม มีรายละเอียดอยู่ในนี้ ค่อนข้างจะลึกซึ้ง อ่านไปเถอะ ผู้ที่ไม่เคยอ่านก็อ่านผ่านไป รู้เท่าที่รู้ประเดี๋ยวฟังที่อธิบายไปเนี่ย มันจะเข้าใจในนี้ ผู้ที่มาศึกษามาปฏิบัติมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วอ่านผ่านไปจบนี่ จะรู้สึกรู้สึกว่าโอ้ได้ความรู้เยอะเลย นะฮะ ว่าการปฏิบัติธรรมนี่ปฏิบัติถูกทางแล้วมันเข้าไปรู้ไปเห็นอะไร แล้วก็ ให้ได้คุณภาพ คือปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมถึงพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง เป็นทางมรรคผลนิพพานอย่างไร เข้าใจได้เลย นี่แหละที่หลวงพ่อวัดปากน้ำสอน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ถึงธรรมกายถึงพระนิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่ง อาตมาเอง ได้ทำหนังสือคู่มือการศึกษาสัมมาปฏิบัติหลายเล่ม โดยฐานะเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร ศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย และก็เป็นประธานคณะผู้ทำงานศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และในส่วนต่างประเทศ เป็นสถาบันพุทธภาวนาวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ในเครือข่ายมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาแห่งโลก จึงมีทั้งภาษาไทยและทั้งภาษาอังกฤษ หลายเล่มที่ออกมา ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และได้รับการพิจารณา จากมหาเถรสมาคม รับทราบและอนุโมทนาด้วยแล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ทีนี้ทั้งหมดนี้เราจะเผยแผ่ ทำแล้วก็แจก แจกอย่างเงี้ยแต่ว่าใครอยากทำบุญทำ ก็จะมีคนทำบุญมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ เฉพาะค่าพิมพ์ปีนี้ สันนิษฐานว่าที่จะใช้แจกปีนี้ไปถึงปีหน้า ใน งานฉลองพุทธชยันตี คือครบ สองพันหกร้อย ปีแห่ง การตรัสรู้ของพุทธเจ้าจะมีการฉลอง โดยทางราชการ และทางการคณะสงฆ์ ก็คงจะขอหนังสือนี้มาเยอะ ก็คงจะต้องพิมพ์ในมูลค่าประมาณสองล้านบาทหรือถึงสามล้านก็อาจจะเป็นได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเพราะเขาขอมาเยอะ เล่มหนึ่งนี่อาจจะขอตั้ง สามพัน สี่พัน ห้าพัน เอาไปแจกชาวต่างประเทศ นี่เฉพาะต่างประเทศนะ ภาษาอังกฤษนะส่วนภาษาไทยนั่นอยู่ในหมู่พวกเราและยังอยู่ในหมู่ประชาชนชาวไทย และก็วิปัสสนาจารย์เจ้าสำนักต่างๆ ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย สำนัก อันนี้ก็จะแจกใครอยากทำบุญตามกำลัง สบาย แต่การให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นเลิศ กว่า ทานใดๆนะ ช่วยให้เจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง อันนี้เราเป็นทางให้พ้นทุกข์และถึงความเจริญสันติสุข ตั้งแต่วินาทีที่เราปฏิบัติต่อไป ปฏิบัติไปเถอะถ้าท่านทำถูกส่วนแล้วก็ท่านจะเข้าใจอันนี้นะอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธา มี ข้อที่ให้ไว้เหมือนกันว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ เกิดขึ้นสองข้อสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ พระ ธาตุกายสิทธิ์เทพประธาน นี่ในกรณีอย่างนี้ ก็ มีโอกาสให้ญาติโยมได้ให้ธรรมเป็นทาน เป็นมหานิสงส์ นะฮะกี่มากน้อยทำไปเถอะตามกำลังของเราเป็นบุญทั้งนั้น นะฮะใครมีมากก็ทำมากใครมีน้อยก็ทำน้อย ตามกำลังนี่เรื่องนี้ ทีนี้ถ้าใครทำ สี่หมื่นและหรือห้าหมื่น จะมีพระ ธาตุกายสิทธิ์เทพประทานให้ สองพิมพ์ พิมพ์สี่หมื่นก็มีพิมพ์ห้าหมื่นก็มีแต่ว่าไม่ใช่พิมพ์และเป็นราคานะเพียงแต่เนื้อเขาเล็กกว่ากันหน่อยหนึ่ง นะฮะแต่ว่า ดีอย่างไรก็ไปถามคนเขาใช้ก็แล้วกันเพราะว่าพูดมากคงไม่ได้ นะอันนี้ก็อธิษฐานไว้ก็มีไม่มากนะมีไม่มาก อีกอย่างหนึ่งถ้าใครทำ ถึงแสน แสนเฉพาะ บำรุง การให้ธรรมเป็นทานเช่นพิมพ์หนังสือเป็นต้นการให้ธรรมเป็นทานท่านจำไว้ แม้แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จนี่ ตลอดทั้งปีก็หลายล้านนะโยม ค่าใช้จ่ายทั้งหมด นี่จะมีการอบรมนี่ทั้งหมดนี่ไปถึงวันที่สิบสี่ สิบห้าถึงยี่สิบแปดจะอบรมพระวิปัสสนาจารย์ และต่อจากนั้นก็จะมี ภาค เขตการปกครองของคณะสงฆ์บางภาค ก็จะนำ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมมาอบรมที่นี่อีกสี่สิบห้าวัน เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน ทั้งหมดเราเราจ่ายฟรีทั้งนั้น หลวงป๋าจ่ายหมด นะฮะแต่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเขาก็ช่วยเราบ้างไม่ใช่ไม่ช่วยเลยเขาช่วยเหมือนกัน เขาพยายามช่วยแต่ว่ามันไม่พอหรอก เพราะฉะนั้นใครให้ธรรมเป็นทาน เป็นมหานิสงส์นับประมาณไม่ได้ เช่นเดียวกันกับสร้างพระมหาเจดีย์สมเด็จ ที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ให้เป็น สำนักปฏิบัติธรรมอยู่ในนั้นด้วยอ้าวย่อๆเลย เพราะฉะนั้นอาคารนั้นจะมีสี่ชั้นจะเป็นที่ อบรมปฏิบัติธรรมด้วย จึงมีสภาวะเป็นวิหารทาน ในกระบวนอมิสทานที่เราเสียสละ เพื่อทำนุบำรุง การศึกษาสัมมาปฏิบัติ โดยการสร้าง อาคารหรือวิหารเป็นที่ พุทธบริษัทเข้ามาศึกษาอบรมจากทุกทิศ ชื่อว่าวิหารทาน เป็นยอด ของทาน ด้วยทรัพย์สิ่งของ แต่ธรรมทานสูงกว่านั้น ท่านจึงกล่าวว่าการให้ธรรมเป็นทานเป็นเลิศ แต่ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าชนะ สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ ในกระบวนการให้ทานทั้งหลายนั้นธรรมทานชนะทานอื่นทั้งปวง ก็แปลว่าเป็นเลิศกว่า เพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้ ฝ่ายอมิสทานสูงสุดก็คือวิหารทาน และสูงกว่าวิหารทานก็คือธรรมทาน เป็นมหานิสงส์ คนใดที่ช่วยสร้าง พระมหาเจดีย์เพื่อ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และยิ่งเป็นวิหารทานด้วยก็ยิ่งเลิศด้วยอานิสงส์มีตัวอย่างเยอะแยะเดี๋ยววันหลังให้อาจารย์ท่าน เนี่ยนั่งนั่งอยู่นี่ นี่ต้องขอแนะนำนะเนี่ยท่านนั่งเนี่ย ท่านองค์นี้ก็คืออาจารย์ใหญ่ฝ่ายฝึกอบรมเนี่ยทั้งหมด นี่เปรียญธรรมเก้าประโยค แล้วนั่งอยู่นั่นก็เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมะ แล้วหลวงป๋าแอบมอบงาน ให้ดูแลต้นไม้ด้วยเพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้อะไรดีๆใครจะเอามาให้ก็มาให้ที่นี่เลยนะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องนั่นนะเพียงแต่มาบอกอาตมาก็แล้วกัน ท่าน มหาสายชน แต่อาจารย์ใหญ่ฝ่ายอบรมนี่ มหาพระมหาพิสิทธิ์เอก เศรษฐธรรมโม นะ ซึ่งท่านดูแลการให้การศึกษาอบรม โครงการใหญ่ๆสองสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือ อบรมพระกรรมฐานประจำปีนี่อย่างนี้นี่นี่ และอบรมพระวิปัสสนาจารย์ที่กำลังจะกล่าวถึงนี่ ที่กล่าวถึงไว้บ้างแล้วนี่ อันนั้นพระมหากังวาน ลืมฉายาแล้ว ปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นรองอาจารย์ใหญ่ทำหน้าที่ฝ่ายนี้ทั้งหมดบริหารทางนี้ แล้วก็อีกฝ่ายการให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ในส่วน ของโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สำนักงานใหญ่อยู่ที่วัดสะเกษ เป็นงานใหญ่ ในก็อบรมต่อเนื่องกัน ตลอดทั้งปีอันนี้ก็ รองอาจารย์ใหญ่ของท่านก็คือ พระมหาวิโรจน์วิโรจโนซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิปัสสนาด้วย นี่ช่วยกันนั่นปริญญาธรรมเก้าประโยคเหมือนกัน นะ นี่ช่วยงานกันทั้งหมด นี่บอกย่อๆเท่านี้นะยังมีอีกเยอะ ที่ทำงานแต่ตอนนี้ให้รู้จักหน้าค่าตาไว้ก่อน ว่านี่ อาจารย์ใหญ่ฝ่ายฝึกอบรม เนี่ยบางทีสุขภาพท่านก็ไม่ค่อยจะดีนักหรอก แต่ก็ให้ท่านรับงานใหญ่ และนั่นเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมะ นี่แหละเราดูแลช่วยกันแต่พระมหาปราโมทย์ประโมทิโตนั่นเป็นรองเจ้าอาวาส ที่เอ่ยมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส และก็เป็นพระมหาเถระ แต่ผู้ที่เป็นรองเจ้าอาวาสนั้นให้ไปทำหน้าที่ดูแลหน่วยวิทยาบริการซึ่งกำลังจะยกฐานะขึ้นเป็น วิทยาลัยสงฆ์ราชบุรี ปีนี้ก็คงจะได้ข่าวละ เพราะการศึกษาของเราได้ผลดีมาก มีนิสิต จบปริญญาโทรุ่นแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามสิบสามรูป รุ่นที่สองก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่รูป นี่จะรับปริญญาบัตรพร้อมกันในวันที่สิบสามพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ย นี่งานกิจการงานของเรา นะฮะอันนั้นก็จะให้พระมหาประโมทไปดูแลทางโน้น แล้วก็ดูแลโครงการครูสอนศีลธรรม นี่เป็นงานใหญ่อีกงานนึง แล้วก็พอดีรับหน้าที่เป็นเจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวก ดูแล วัดต่างๆยี่สิบกว่าวัดในเขตอำเภอดำเนินสะดวก นี่อย่างวันนี้ก็ไปประชุมมา ก็ช่วยกัน เพื่อความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนาและเพื่อจะนำธรรมะออกมาสู่ประชาชน ให้เกิดผลดีแก่ทุกท่านประเทศชาติบ้านเมืองจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ไอ้ที่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์นี่ก็เพราะคนประพฤติผิดศีลผิดธรรมก็มีเท่านี้เองนะ บ้านเมืองมันถึงยุ่งเหยิงอยู่ขณะนี้ผิดศีลผิดธรรม ถ้าอยู่ในศีลในธรรมแล้วสบายเนี่ยอย่าเหมือนพวกท่านทั้งหลายอยู่เนี่ย ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ใครมีกิจอะไรก็ทำ ยากดีมีจนก็ยังมีความสันติสุข ถ้ารวยก็ยิ่งสันติสุขใหญ่เลย ดังนี้เป็นต้นก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้ที่มันวุ่นวายอยู่เนี่ยเพราะผู้ประพฤติผิดศีลผิดธรรมมันเยอะ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ช่วยชาติบ้านเมืองได้เท่านี้เอาเท่านี้นะหลวงป๋าก็พูดมามาก พูดมามากนะแต่ก็ให้ให้โยมทราบว่าที่มาที่ไปอะไรเป็นอย่างไรทำไมจึงต้อง บอกให้โยมว่าใครมีจิตศรัทธาก็ทำบุญตามกำลัง แต่ทำบุญสองอย่างใน วัดนี้ คือบำรุง การศึกษาอบรมเผยแผ่หรือจัดพิมพ์หนังสือธรรมะ และสร้างพระมหาเจดีย์สมเด็จ นั้นเป็นมหานิสงส์นับประมาณไม่ได้ ผู้ที่ทำบุญอย่างนี้ ก็ ช่วยเพิ่มพูนบุญบารมีปิดประตูอบายภูมิ เพราะยกภูมิจิตของท่านให้สูงขึ้น รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงสูงขึ้น ก็ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่หรือนำไปเกิดเป็นเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยที่นั่งๆตั้งใจปฏิบัติแค่นี้ก็ดีแล้ว นิดเดียวเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าผู้ทำบุญหนึ่งแสนบาทขึ้นไป จะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เม็ดขนุนธาตุกายสิทธิ์ทองคำ หรือทองชมพูนุชเทพประธาน คนละหนึ่งองค์ ของจริงเกิดขึ้นที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเคยได้ยินนี่แหละแต่ก็เกิดมีอยู่แล้วในวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม เพราะว่าเทพยดาท่านประสงค์จะให้เป็นทุนในการทำบุญอย่างนี้แหละ นะเจริญพรเพื่อทราบตอนนี้ก็พอดียังไงไปหาประสบการณ์เอาเองอ้าวเจริญพร